คุณผู้ชมมาดูเคสนี้เลย ใครที่อยากจะหน้าเด็กนะ ใครอยากเติมไขมันหน้านี่ อยากจะให้มาดูเคสนี้ค่ะ เพราะว่าการเติมไขมันหน้าเด็กมันเปลี่ยนไปมากจริง ๆ เติมให้หน้าดูอวบทำให้หน้าดูเต็ม แล้วทำให้หน้าดูอิ่มมาก จากคนที่ใบหน้าดูแห้ง แก้มมันดูตอบ หน้าผากมันดูแบน ใต้ตามันดูโหล ขมับมันดู ตอบไปหมดเลยนะคะ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะสวยมากจริงๆสำหรับการเติมไขมันหน้าเด็กนะคะ คุณหมอก็จะเอาไขมันค่ะ จากบริเวณต้นขา ซึ่งเราเอาทั้งขานอกขาในเลยนะ แล้วก็เอามาฉีดเติมเต็มบนใบหน้าของคุณผู้หญิงเคสนี้นะคะ เติมในจุดไหนบ้างเคสนี้ เติมหน้าผากค่ะ ขมับ ใต้ตา ร่องแก้ม แล้วก็คาง แล้วก็ในส่วนของแก้มที่มันเป็นแก้มบุ๋มด้านข้างด้วยนะคะ เติมหมดเลย เติมแล้วหน้าจะใหญ่ไหม เติมแล้วหน้ามันจะดูโตไหม เติมแล้วหน้าจะกลมไหมอ่ะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากที่เติมไปแล้วมันเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหน ทุกคนดูนี่ นี่คือใบหน้าหลังจากที่เราเติมไขมันไป สวยมาก หน้าเด็กมากจริงๆ แล้วหน้าอิ่มมากทุกคนดูนี่ จากคนที่หน้าแห้ง แก้มตอบนะ แก้มด้านข้างตรงนี้มันดูตอบไป แล้วก็หน้าผากมันดูแบนมากนะคะ ดูตอนนี้สิคะ พอหลังจากที่เราเติมไขมันหน้าเด็กไป สวยมาก สวัสดีพี่กาฮักเราเดโอ้โห ทักทายด้วยนะคะ สวยเลยทุกคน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 ดูในหน้าใกล้ๆ ทุกคนดูนี่ดูนี่ คุณผู้ชมดูนี่ หน้าเด็กมากเลยอะ ลดอายุมาก ตอนนี้มันอายุ10ต้นๆ หน้าเด็กจริง แล้วหน้าผากโหนกนูนอิ่มเต็มสวย ใต้ตาเห็นไหมคะ จากตอนแรกที่มันดูลึกดูโหลดูโบเนาะ มันก็กลายเป็นใต้ตาที่มันดูอิ่มดูเต็มขึ้น แล้วในส่วนของแก้มที่มันดูแห้ง ขมับนะคะ ที่ตรงนี้มันดูตอบนะคะ เห็นไหมว่ามันดูอิ่มเต็มแล้วก็สวยมาก เคสนี้เติมไขมันหน้าเด็กกับคุณหมอโบนัสค่ะทุกคนค่ะ การที่เรานะคะเติมไขมันด้วยเทคนิคที่มันทันสมัย มันก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยสวยฉ่ำแบบนี้เลยนะ การเติมไขมันที่คิวคลินิกเราใช้เทคนิค Cool Fat ค่ะ ซึ่งเป็นการเติมแบบปั่นสกัดเย็นนำไขมันไปปั่นสกัดเย็นค่ะ มันจะได้ไขมันตัวที่มีชีวิตมากที่สุด เอามาฉีดเติมเต็มบนใบหน้าของคุณผู้หญิง นี่แค่7วันนะ7วันแค่นั้นเองนะคะ มันอาจจะยังไม่เข้าที่ 100% เดี๋ยวรอเลยว่ามันจะเข้าที่มากกว่านี้ มันจะสวยได้มากกว่านี้อีกแน่นอน ทำมาแล้วค่ะปื้ม ขอบคุณมากๆเลยอ่ะทุกคนดูนี่ก่อนทำ นี่คือคนเดียวกันจริงๆนะ ไม่ได้โกหกเลย นี่คือคนเดียวกันนะคะ อันนี้คือรูปก่อนที่จะทำการผ่าตัด ก่อนที่จะทำการฉีดไขมันหน้าเด็ก แล้วดูนี่หลังจากที่ฉีดไขมันหน้าเด็กไป สวยฉ่ำ สวยจริง หน้าเนียนหน้าฉ่ำหน้าเด้งมาก หน้าผาก ขมับ ใต้ตา แก้ม มันเปลี่ยนไปมากเลยทุกคน ดูดิเห็นไหม อิ่มเต็มสวยแล้วมันดูละมุนนะทุกคนจ๋า มันดูพอดีนะคะ มันดูไม่เยอะไม่มากจนเกินไปนะ มันทำให้หน้าเราดูเด็ก มันทำให้หน้าเราดูเต็มนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าการเติมไขมันหน้าเด็กเนี่ยเราต้องมีศิลป์มีศาสตร์ในการย้ายที่ดี แล้วต้องมีเทคนิคในการเติมด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเทคนิคในการเติมไม่ดี เติมไปไขมันก็หาย เติมไปไขมันก็ตายค่ะ ถ้าหากว่าศิลปะหรือว่าศาสตร์ในการย้ายเนี่ย มันย้ายไม่ดี เติมผิดตำแหน่ง มันก็จะทำให้ไขมันที่เรานะคะ ย้ายมา มันก็จะไม่มีชีวิตหลงเหลืออยู่ มันจะทำให้การเติมไขมันของเราเติมไปก็เปล่าประโยชน์นะคะ แต่การเติมไขมันที่คิวคลินิกคุณหมอของเราเก่งและชำนาญมากๆนะคะ เทคนิคศาสตร์ในการย้ายนะคะ ขั้นตอนในการทำละเอียดมาก มันจึงทำให้ไขมันที่เราเติมไปเนี่ยอยู่กับเราไปถาวรตลอดชีวิต แล้วหน้าของเราเติมไปแล้วมันก็จะอิ่มแล้วก็เต็มแบบนี้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเติมไขมันนี่คุณพี่กังวลในจุดไหนเป็นพิเศษคะ
ใต้ตาแล้วก็แก้ม
กังวลในจุดใต้ตาแล้วก็แก้มอ๋อกังวลใต้ตาแล้วก็แก้มแล้วก็ขมับด้วยนะ
ขมับ
แล้วดูนี่สิพอหลังจากที่เติมมา สวยมาก ทุกคนสวยมาก โอ้โห พี่โฟเกตบอกว่าเห็นแล้วอยากทำเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ใครบอกว่าสวยบ้างเคสนี้กดไลค์ให้หน่อยเร็ว ใครบอกว่าเคสนี้เติมไขมันหน้าเด็กแล้วสวยบ้างกดไลค์ให้น้องข้าวหน่อยนะคะ นอกจากการเติมไขมันแล้วเนี่ยยังมีการใช้เทคนิค PRP ด้วยนะคะ เป็นการนำเลือดของเรามาปั่นสกัดค่ะ แล้วฉีดเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้ไขมันของเราที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันอยู่ได้นาน แล้วทำให้ไขมันของเรานะคะ หล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองได้ค่ะ มันจะได้เติบโตแล้วอยู่บนใบหน้าของเราไปตลอดชีวิตนะ การที่เราเติมไขมันนะคะ เติมอัดแน่นมากจนเกินไปก็ไม่ดีนะ มันต้องค่อยๆเติม ให้มันเรียงเป็นชั้นๆค่ะ เพื่อที่จะทำให้ไขมันของเราเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ ให้มันผสานเซลล์กับใบหน้าของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าเติมจนอัดแน่นไขมันเติมไปมันก็ตายสิคะ มันไม่มีที่หายใจ เราต้องค่อยๆเติมค่ะ เติมแบบค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะคะ แล้วมันก็จะได้ไขมันที่อิ่มเต็มและอยู่บนใบหน้าของเราแบบนี้ไปตลอดชีวิตด้วยนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากเติมไขมันหน้าเด็กแบบนี้นะ อยากเปลี่ยนหน้าตัวเองจากเป็นคนที่หน้าแห้งแก้มตอบ อาจจะเป็นมาจากกรรมพันธุ์ หรือบางคนไปจัดฟันมาแล้วเป็น หรืออาจจะเป็นมาจากเราที่อายุเพิ่มมากขึ้น ก็สามารถมาเติมได้นะคะ เติมแล้วน่าจะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้เลยค่ะ เติมแล้วหน้าก็จะเต็มแบบนี้เลย ใครที่สนใจราคาเริ่มต้นนะ 15,900 บาทเท่านั้นเอง เติมที่นี่สิคะ เพราะมีเทคนิคการฉีดยาสลบนอนหลับด้วย ใครที่สนใจ 0834291999 ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะ ไขมันหน้าเด็กสวยๆ ปังๆ หน้าเด็กจริงๆ ต้องที่นี่ค่ะ คิวคลินิกลาดพร้าว 67 ค่ะ